Big Story.
ค่ะ
ค่ะ
ก็คงอยู่กับประเด็นคลิปเสียงเนาะคุณกนิกา ตอนนี้เดี๋ยวดิฉันดูอัปเดตข่าวรวมๆที่พูดถึงเรื่องนายกรัฐมนตรีสื่อต่างประเทศนะคะ ตอนนี้ที่ติดตามเนี่ยต้องบอกว่าทั่วโลกค่ะ ตามเยอะเลย แต่ว่ารอยเตอร์สเนี่ยจะวิเคราะห์ลงไปลึกถึงเรื่องของผลกระทบที่มาจากความขัดแย้งในการเมืองไทยนะคะ ของลาวไทมส์เนี่ยถึงบอกว่านายกรัฐมนตรีของไทยอาจจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกด้วยกันเพราะถูกกดดันรอบด้านนะคะ ส่วนสื่อของพนมเปญเองของกัมพูชาเอง แล้วก็โซเชียลเองเนี่ยน่าสนใจคุณกนิกาเขาพูดในประเด็นที่ว่า
อือหือ
ภาพที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาพูดเหมือนกับว่าสมเด็จฮุนเซนเนี่ย เป็นคนรับฟังปัญหาว่าอย่างนั้น จากการ ยอมรับของคุณแพทองธารว่าการเมืองไทยมีปัญหาภายใน แล้วเชื่อไหมคะประชาชนของเขาเนี่ยตอนนี้กลับกลายเป็นว่ามาแสดงความเห็นในโซเชียลมีเดียในเรื่องของการสนับสนุนสมเด็จฮุนเซนมากขึ้น แล้วบอกว่าเนี่ยชื่นชมความเก๋าเกมมาก ชื่นชมวิธีการทางการทูตแบบนี้มาก บางส่วนเนี่ย ไม่พอใจคุณแพทองธารที่ไปตำหนินายกรัฐมนตรีฮุนมาเนตบอกว่าทำไมให้เด็กผู้หญิงมาตำหนินายกรัฐมนตรีของกัมพูชาเขาใช้คำนี้เลยนะคุณกนิกา แต่ที่พูดกันเยอะมากๆเลยเนี่ยคือทำไมประเทศไทยเขาไม่แก้ไขปัญหาภายในของประเทศเขาเอง
อืม
คนประเทศไทยตอนนี้คุมทหารไม่ได้เขาใช้คำนี้เลยนะคะคุมทหารไม่ได้ที่จะมาแทรกแซงการเมือง
ค่ะ
แล้วก็บอกว่าคุมพวกหัวรุนแรงคลั่งชาติในประเทศตัวเองก็ไม่ได้ อันนี้ก็คือแง่มุมต่างคนต่างตำหนิกันนะว่าใครคลั่งชาติกันแน่แต่นี่ถามว่าเรื่องนี้เคยเกิดขึ้นแล้วต่างประเทศเนี่ยดิฉันไปเห็นของเยอรมนีคุณกนิกา
อืมค่ะ
คุณคริสเตียนวูฟเนี่ย เมื่อปี 2011 นะคะเคยเกิดเรื่องอย่างนี้เหมือนกันเป็นคลิปที่คนเป็นประธานาธิบดีนะคะซึ่งเป็นผู้นำถูกวิจารณ์กำลังโดนวิจารณ์อย่างนี้เลยเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนนะคะสมัยก่อนที่เขานั่งเป็นเขาเรียกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีของรัฐนะคะอันนี้คือถูกวิจารณ์เรื่องเดิม เจ้าตัวเนี่ยก็ด้านโทรศัพท์ไปคุยกับบรรณาธิการหนังสือพิมพ์ คุยกับใครไม่คุยกันกับบิลอะที่แบบว่าเกาะติดทุกเรื่องนะคะชนชั้นนำของไทยอะไรต่างๆก็เกาะหมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นคนของเขาเขาก็ไม่ปล่อยเหมือนกันซึ่งตัวของคริสเตียนวูฟเนี่ยประธานาธิบดีแห่งสหพันธ์สหรัฐเยอรมนีเนี่ยเขาก็บอกเลยบอกว่าโทรไปบอกว่า
อืม
ไม่ตีพิมพ์ไม่เสนอข่าวได้ไหมนะอย่ามาพูดเรื่องส่วนตัวเขาอย่าพูดเรื่องการเงินเขาได้ไหมแล้วไปฟังเสียงของคริสเตียนวูฟกันที่ถูกนักข่าวแท็บเสียงไว้ค่ะ อันนี้จะเป็นเสีย
Bedeutet gerade für Amtsträger,
งภาษาเยอรมนีนะคะเดี๋ยวดิฉันแปล
jederzeit die Wahrnehmung ihrer Aufgaben vor der Öffentlichkeit zu erläutern und gerade auch im Grenzbereich zwischen dienstlichem und privatem, zwischen Amt und Privat die erforderliche Transparenz
ค่ะ ขอบคุณข้างในมากนะคะเดี๋ยวก็จะได้เห็นภาพต่อเนื่องนะคะท่านที่ติดตามไลฟ์สดตัวเขาเนี่ยไม่ได้ใช้ถ้อยคำรุนแรงนะคุณกนิกาไม่ได้มี
herzustellen.
ค่ะ
คำพูดอะไรที่ผิดกฎหมายเลยแต่ก็เหมือนกับขอความร่วมมือนะคะว่า ไม่ตีพิมพ์ได้ไหมเพราะว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวแล้วมันก็เป็นเรื่องเก่าสมัยที่เขาดำรงตำแหน่งเป็น เรียกว่ารัฐมนตรีรัฐโลเวอร์แซกโซนีนะคะอันนั้นเนี่ยก็เป็นเรื่องเดิมมันไม่เกี่ยวกับการที่เขาดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเลยนะคะซึ่งไอ้คลิปเนี้ยนะคะมันเป็นคลิปที่ จริงๆเนี่ยมันเป็นคลิปสมัยก่อนเนี่ยมันคือเป็นคลิปฝากข้อความคุณกนิกาสมัยก่อนมันไม่ได้แบบว่าเป็นวิดีโอหรือว่าโทรคุยกันลักษณะนั้นนะคะซึ่งประเด็นนี้แหละค่ะมันก็เลยทำให้สังคมเนี่ยโอ้ยลุมตำหนิเขาใหญ่เลยไอ้คลิปฝากข้อความคือคนก็มาวิเคราะห์ว่าเอ๊ะไอ้วิธีการที่เขาคุยกับผู้สื่อข่าวเนี่ยมันแทรกแซงหรือเปล่าคือตอนนี้เขาถูกตั้งคำถามว่าใช้อำนาจในการแทรกแซงสื่อหรือไม่นะคะแต่ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเขาถูกตำหนิในเรื่องของ
อือหือ
การใช้อำนาจต่อรองทางอ้อมซึ่งอันนี้เยอรมนีเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าในฝั่งของประเทศที่เป็นตะวันตกนอกกนิกาหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นเกาหลีใต้อะไรอย่างเงี้ยคือนักการเมืองเขานิดๆหน่อยๆเนี่ยเขาต้องออกมาแสดงความรับผิดชอบแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วไอ้คลิปเนี้ยมันก็เลยทำให้คนเนี่ยไปขุดคุยข้อมูลเพิ่มเติมว่าอ๋อ ที่แท้เงินกู้ก็ใช้อำนาจต่อรองทางอ้อมเรื่องบ้านพักที่เป็นคล้ายๆบ้านพักหลวงอย่างเงี้ยคุณกนิกาเอ้าคุณก็ยังเหมือนอาศัยประโยชน์จากอำนาจของคุณแล้วก็รับของขวัญจากนักธุรกิจด้วยนะคะอันเนี้ยสุดท้ายยังไงสุดท้ายก็ทนไม่ไหวนะคะก็ต้องประกาศลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีไป
ค่ะ
อย่างที่บอกนะคะวัฒนธรรมการเมืองของเยอรมนีเนี่ยคือเขาไม่ได้ห้ามนะคะว่าอาจจะติดต่อสื่อแต่ว่าเขาถือว่าสื่อต้องตรวจสอบประชาชนก็ต้องตรวจสอบถึงเนื้อหาไม่ได้รุนแรงไม่ได้มีเรื่องหนักหนาสาหัสอะไรแต่ว่าน้ำเสียงเนี่ยที่เหมือนกับขอความร่วมมืออันนี้ก็ถือว่าต้องรับผิดชอบเช่นเดียวกันคุณกนิกาอันนี้ก็เป็น กรณีของเยอรมนีนะคะซึ่งต้องบอกว่าของบ้านเราคือถ้าไม่มีทางออกที่เป็นช่องทางประชาธิปไตยอ่ะตอนนี้ สื่อบางสื่อบอกโอ้ถ้าไทยแลนด์อย่างสิงคโปร์บอกว่าถ้าไทยแลนด์เลือกหนทางแบบนอกระบบแบบรัฐประหารเนี่ยหนักกว่าเดิมนะคือตอนนี้ก็เราก็โดนมองเป็นผู้ป่วยแห่งเอเชียอยู่แล้วถูกไหมคุณกนิกา
ใช่ค่ะคุณสังกมาคะเรียนเพิ่งไปเห็นใน The Diplomat เนาะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเขาก็มีการประเมินนะว่าเอ๊ะประเทศไทยเนี่ยจะเกิดรัฐประหารอีกหรือไม่โดยเฉพาะไอ้ประเด็นความขัดแย้งระหว่างกัมพูชากับประเทศไทยเนี่ย แล้วก็พอมาเป็นครอบครัวของชินวัตรที่อยู่ใน อำนาจเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นมันอาจจะทำให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นได้แล้วก็เมื่อวานนะคะก็มีคนเนี่ย ไปเห็นภาพที่จอ LED ของตรงตึกที่อยู่ในสโมสรกองทัพบกใช่ไหมคะที่อยู่ข้างกับ Voice TV นะคะก็มีเขาเรียกว่ากองสถาบันสำนักงานวิจัยและพัฒนาของทหารกองทัพบกเนี่ยแหละค่ะก็ไปขึ้นภาพนะคะขอส่งกำลังใจให้แม่ทัพภาคที่2อะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็ในเพจที่เกี่ยวกับทหารเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ถึงขั้นที่มีคนไปให้ ChatGPT ลองร่างแถลงถ้าสมมุติว่าจะมีการยึดอำนาจเนี่ยก็จะใช้เหตุผลอะไรนะคะก็เช่นว่าเนื่องจากสถานการณ์ความขัดแย้งพรมแดนไทยกัมพูชาบานปลายสุ่มเสี่ยงที่จะทำให้ไทยต้องสูญเสียดินแดนกอบกับประชาชนจำนวนไม่น้อยเคลือบแคลงใจไม่มั่นใจถึงลักษณะความสัมพันธ์พิเศษของผู้นำไทยกับผู้นำกัมพูชาอาจจะมีประโยชน์ทับซ้อนและนำไปสู่การสูญเสียดินแดนในที่สุดหรือไม่ฉะนั้นผู้บัญชาการทหารและหน่วยต่างๆเนี่ยจึงมีความจำเป็นนะคะต้องทำการยึดอำนาจและขอให้ประชาชนทุกคนอยู่ในความสงบใช้ชีวิตตามปกติเราขอเวลาอีกไม่นานนี่ขนาด ChatGPT มันยังร่างได้นะคะคุณสังมาประเด็นก็คือว่าถ้าเราคือมันยังมีหนทางที่เป็นประชาธิปไตยและอยู่ในระบบระเบียบอีกเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นการที่ท่านนายกรัฐมนตรีลาออกนะคะหรือว่ามีการเลือกนายกใหม่เสนอในสภาเนาะแล้วก็
อืม
จะจัดตั้งรัฐบาลใหม่รวมรัฐบาลใหม่หรือว่าในที่สุดเนี่ยจะนำไปสู่การยุบสภาก็ได้นะคะแต่ว่าการรัฐประหารเนี่ยไม่ควรจะเป็นทางออกเพราะอะไรคะเน้นจะลองไล่เรียงดูว่าถ้าเรามีรัฐประหารณเวลานี้เนี่ยเราจะเสียอะไรบ้างนะคะแน่นอนจะมีผลกระทบต่อกรณีที่กัมพูชาเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปขึ้นศาลโลกนะคะแล้วก็เขาจะมีเหตุผลมากขึ้นในการที่จะไปนอกเหนือจากศาลโลกแล้วเนี่ยยังกรณีเรื่องที่
ใช่ค่ะ
ไปสมัชชาใหญ่สหประชาชาตินะคะคณะรัฐมนตรีความมั่นคงแห่งสหประชาชาติด้วยเพราะว่าตรงนี้เนี่ยมันจะมีเหตุผลพอเลยว่าเนี่ยกองทัพเนี่ยมีส่วนทำให้เกิดความรุนแรงอะไรแบบนี้นะคะอันนี้เนี่ยเขาก็จะใช้การถือไพ่เหนือกว่าได้นอกจากนี้เนี่ย คุณมาเพิ่งรายงานว่าเรากำลังเจรจาการค้ากับสหรัฐใช่ไหมคะที่เริ่มนับหนึ่งแล้วเนาะไม่งั้นเราต้องโดนภาษีตอบโต้เนี่ยในเดือนกรกฎาคม
ใช่ค่ะ
36 หรือ 37% อันนี้เนี่ยจบเห่แน่นอนนะคะเพราะว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ยเขาก็จะมีกฎหมายของเขาที่จะไม่สามารถเจรจาหรือยอมรับได้กับรัฐบาลที่มาจากการรัฐประหารหรือยึดอำนาจนะคะเรามี FTA กับEFTA กลุ่มประเทศเล็กแต่รวยในสหภาพในยุโรปนะคะสวิตเซอร์แลนด์ไอซ์แลนด์นอร์เวย์ลิกเทนสไตน์อันนี้เนี่ยเซ็นแล้วในการประชุมWorld Economic Forum นะคะกำลังรอการมีผลบังคับใช้แล้วก็เข้าสู่รัฐสภา เพื่อให้สัตยาบันเนี่ยนะคะตรงนี้เนี่ยก็เรียกว่าอันนี้ถึงแม้เจรจาเสร็จแล้วก็จบเห่แน่นอนเช่นเดียวกันนะคะแล้วอย่างที่เดียนเล่าให้ฟังสัปดาห์หน้าตั้งแต่วันที่ 23 ถึง 27 มิถุนายนจะมีการเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปนะคะรอบที่ 6 ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเนี่ย ถ้าจำกันได้เมื่อตอนปี5ตอนนั้นรัฐประหารปี 57 ใช่ไหมคะก่อนหน้านั้นกำลังเจรจา FTA ไทยสหภาพยุโรปอยู่นะคะก็ทำให้การเจรจานั้นเนี่ยต้องยุติลงเกือบ10 ปีเลยนะคะที่กว่าเราจะได้กลับมาเจรจาอีกครั้งหนึ่งตอนปี 49 เนี่ยตอนนั้นเจรจา FTA ไทยสหรัฐอยู่น่าจะเป็นรอบ 4 นะคะตอนต้นปี 49 ตอนนั้นก็พอมีรัฐประหารก็การเจรจาก็ยุติลงนะคะซึ่งถ้าหลายคนบอกว่าโอ้เวียดนามเนี่ยมีFTA นะเดินหน้าได้นะคะเนี่ยเพราะว่าเขาเนี่ยยังไงเขาก็ยังมีให้รูปแบบการ เลือกตั้งที่มันยังเป็นในรูปแบบอะถึงแม้จะอาจจะไม่ได้เนื้อหาก็ตามนะคะแต่ว่าไม่ว่าสหรัฐอเมริกาหรือสหภาพยุโรปเนี่ยเขาอาจจะต้องการแค่รูปแบบเท่านั้นซึ่งมันทำให้การเจรจาเนี่ยเดินต่อไปได้แต่ถ้าเมื่อไหร่มีรัฐประหารเนี่ยพวกนี้ยุติหมดเลยนะคะแล้วก็ที่ผ่านมาเนี่ยเวลามีรัฐประหารแต่ละครั้งเนี่ยมันเดินหน้าได้เพราะว่ากลุ่มทุนเนี่ยสนับสนุนใช่ไหมคะกลุ่มทุนโดยเฉพาะกลุ่มทุนผูกขาดก็จะคิดว่าคุ้มสามารถแก้ไขกฎหมายเอาผลประโยชน์โดยเฉพาะเรื่องของที่เขาเรียกว่าgovernment
อืม อืม
capture ค่ะคือ regulatory capture ก็คือไปจัดการกฎหมายต่างๆเลยผลประโยชน์กลุ่มทุนก็ได้ทุกวันนี้จะใครจะไปเปลี่ยนแปลงในลักษณะที่ให้เกิดการแข่งขันก็ไม่ได้ก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากตอนช่วงรัฐประหารก็น่าจะเป็นผลดีกับกลุ่มทุนแต่ดิฉันบอกเลยนะคะประเทศไทยเนี่ยจะถอยหลังไม่ใช่แค่20 ปีที่หยุดนิ่งมาตลอดเขาเรียกว่า2ทศวรรษที่สูญหายเนี่ยเราจะสูญหายไปจากนี้อีกนะคะนี่ก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นจากการรัฐประหารถ้ามีในขณะนี้ค่ะคุณสังมาค่ะ
ค่ะ
และนี่ก็คือ Big Story วันนี้ค่ะ
Big Story.